กลับมาเจอกันต่อนะคะ กับข่าวข้นรับอรุณวันนี้เช้าวันพฤหัสบดี ใส่เสื้อแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องชวนไปชมละครเวทีของเรานะ
ใช่ค่ะม่านประเพณีประกาศสิทธิ์อาญาสวรรค์นะคะ
ครับ
รอบวันนี้พฤหัสศุกร์2 วัน ให้ราคาพิเศษกับแฟนเนชั่นทีวีนะคะ
ใช่
ลด 10% ค่ะ
ค่ะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่เราจะต้องตามกันนะคะ ไปดูความเคลื่อนไหวที่สยามสแควร์หน่อยสิปาล์ม
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในย่านสยามสแควร์เนี่ยกว่า100 คนมารวมตัวชุมนุมเรียกร้องเรื่องของการขายของทางเท้าตามปกติอยู่
คือเขาไม่ยอมรับ
ไม่ยอม
เขาไม่ยอมรับว่าบ้านเมืองมีกฎมีระเบียบและทางเท้าคือที่เดินไม่ใช่ที่ขายของ
ค่ะ ค่ะก็
แต่ประเด็นมันอยู่ในโลกโซเชียลอะดิ
จนถึงเนี่ยมีคนตั้งเพจนะคะกลุ่มคนไทยไม่เอาหาบเร่แผงลอยขึ้นมาแล้วเมื่อวานก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยในช่วง
ค่ะ
ค่ำๆนะคะ เขาเข้าใจว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็เข้าใจว่าคนนี้เนี่ยเป็นแอดมินเพจกลุ่มคนไทยไม่เอาหาบเร่แผงลอยก็เลยมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยในขณะที่เพจกลุ่มคนไทยไม่เอาหาบเร่แผงลอยนี้นะคะก็ได้ออกมารณรงค์
ค่ะ
ให้หยุดวาทกรรมอ้างความจนปล้นทางเท้าออกมานะคะเพื่อทวงคืนพื้นที่ทางเดินที่ควรจะเป็นของคนทั่วไป ในคนจำนวนมากกว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
จริงจริง
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าหนูแค่ขายของโปรดเห็นใจแต่ว่าคุณก็ต้องเห็นใจคนเดินเท้าด้วยนะ
คือคุณจะมองแต่ประโยชน์ของคุณไม่ได้
อืม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้บ้านเมืองเราเขาจัดระเบียบอะไรไปบ้างเอาแค่เรื่องทางเท้าเรื่อง ถนนหนทางเนี่ยเอาเฉพาะกรุงเทพนะ
ครับ
ปากคลองตลาดเธอจำได้ไหม
ก็เดินบนถนนนะ
ใช่
ใช่ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ไป ปากคลองตลาดเนี่ยโอ้โหเขาไปทำความเข้าใจไปเจรจาและในที่สุดคุณพ่อค้าแม่ขายก็ ทราบดีว่าอ้าวก็ไม่ใช่จะ มาทำให้เขาไม่มีพื้นที่ขายมีพื้นที่ขายแต่ขยับเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ให้มันอยู่ในที่ที่มันไม่รบกวนพื้นที่สาธารณะ
อืม
ค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้
นี่ก็เช่นกันนะพอมีการประกาศให้ออกจากพื้นที่ของสยามแถวๆนั้นแล้วนะคะก็มีการจัดตั้งที่อื่นให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปรวมตัวกันเพื่อขายอย่างเป็นกิจลักษณะเมื่อวานนี้รวมตัวกันประท้วงตั้งแต่
ใช่
6 โมงเย็นนะแต่ว่าประมาณสัก 1 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็เริ่มสลายตัวกันไปนะคะแล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศของทางเท้าสยามที่กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งโล่งทีเดียวหลายคนโพสต์ลง
ค่ะ
Facebook บอกไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะ
เท่าที่ดูปฏิกิริยาจากโซเชียลเนี่ยนะเขาดีใจ
ค่ะ
ใช
ที่เขารู้สึกว่าเอาละได้เดินแบบสบายแล้วไม่ต้องลงไปเดินบนถนนแล้ว
่
ค่ะ
คือถ้าใครได้ใช้บริการรถไฟฟ้า
อืม
BTS แล้วต้องลงไปเดินคือเราต้องไปอีกสถานีหนึ่งอะนะ
ค่ะ
เราต้องใช้โอ้โหมันเบียดจริงๆนะ
ลำบากเดินลำบากมากเพราะว่าแผง ระหว่างซ้ายขวาเนี่ยเหลือช่องทางเดินเพียงแค่2คนหรือ3คนพอเบียดกันได้เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ปาง
ก็เขาจัดพื้นที่ให้แล้วก็ไปขายในพื้นที่นั้นเพราะว่าคนที่อยากจะซื้อของคุณจริงๆเดี๋ยวเขาจะตามคุณไปเอง
จริง
ค่ะ
นะครับไม่ต้องกังวลนะแล้วที่เมื่อวานนี้ยอมสลายตัวกันเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ยื่นข้อเสนอกันบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะให้กลุ่มผู้ค้าส่งตัวแทนเข้ามาเจรจากับทางกรุงเทพมหานคร
จริง ค่ะ
ที่สำนักงานเขตปทุมวันนะครับเพื่อจะหาทางออกของปัญหานี้ต่อไปแต่คิดว่าไอ้เรื่องที่จะให้มาตั้งแผงเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้อย่าง
ค่ะ
ไม่ได้หรอก
แน่นอนอยู่แล้วก็วิธีการที่ดีที่สุดตอนนี้คือให้รีบไปจับจองพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่ที่นั้นมันจะเต็มและปัญหาคุณจะเกิดเป็นปัญหาซ้ำซากเพิ่มขึ้นมาอีก
จริงจริง
ค่ะ
นะฮะ
จริง
เห็นใจทุกฝ่ายเหมือนกันแต่ว่าคุณต้องเห็นใจคนเดินเท้าบนฟุตบาทด้วย
ค่ะ และอย่าลืมตรงนั้นเป็นพื้นที่สาธารณะ
ซึ่งเขาบอกว่า ค่ะ
ไม่ใช่ที่คุณซื้อมานะคะตารางเมตรเท่าไหร่ฮะตรงนั้นน่ะ
ครับ แล้วก็หลายคนบอกเลิกใช้ได้แล้วคำที่ว่าอย่ารังแกคนจนเนี่ยเลิก
ไม่ใช
ค่ะ
ใช้ได้แล้วเพราะว่าหลายคนแสดงความเห็นว่าคุณน่ะบางคนหลายคนไม่ใช่คนจนจริงๆบางคนเนี่ยเอารวยกว่าเรา4คนพูดตามหลักความจริงก็มีนะฮะ
่ รวยรวย <laughs>
ก็เห็นใจทุกฝ่ายแต่ว่ามันต้องมีทางออกที่ลงตัวครับ
ใช่ไหม ใช่ใช่
ค่ะ
ก็เนี่ยไม่อยากจะเล่าความเห็นในออนไลน์เลย
เพราะจอยเช็คความเห็นในโลกโซเชียลอยู่ซึ่งเกือบ 99.99% นะครับก็บอกว่าโอ้ดีใจมากที่ได้ทางเท้ากลับคืนมาครับ
จ้าจ้า ค่ะขอบพระคุณคุณแม่พ่อค้าแม่ค้าค่ะที่
ค่ะ
เดี๋ยวเราอยากซื้อสินค้าเขาเสื้อผ้าที่เราต้องการเดี๋ยวเราตามไปจุดที่พี่ตั้งใหม่จริงๆนะจริงๆเพราะว่ายอมรับว่าบางตัวเนี่ยขึ้นห้างมันแพงใช่ไหม
มอบทางเท้าคืนให้เรา จริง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  เอางี
เออ้
เราถามเธอเราไปเมืองนอกกันเนี่ยเธอเคยเห็นอะไรแบบนี้ที่เมืองนอกไหมล่ะ
ไม่ค่อยเห็นมันเต็ม
มันไม่เนือง
เขาจะ
ขนาดนี้
แน่นขนาดนี้
จัดเป็นระเบียบให้ใช่ไหมเขาจะให้อยู่ในพื้นที่ตรงนึงอะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ให้อยู่ยาวเหยียดตลอดเส้นทางเดินตลอดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะนี่ไงเพราะว่าเราอะเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราอยากจะพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองเนาะถ้าเราไม่ยอมถอยกันคนละก้าวเราก็จะยุ่งนะคะขอบพระคุณคุณพ่อค้าแม่ขายค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปดูเรื่องอื่นๆกันหน่อยช่วงนี้รับประทานเจนี่ก็เข้าวันที่ครึ่งทางแล้วนะ
ค่ะ
ครึ่งทางรับประทานเจที่โคราชเขาจะชวนพวกเราไปร่วมทานเพราะว่าเขา มีกระทะยักษ์
ใช่
กินกันได้ 2,000 คน
โอ้
โอ
ค่ะ
โหเขาบอกเป็นกระทะที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะ
้
ดูดิ
ครับ เป็นกระทะยักษ์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง3 เมตรจำนวน2ใบ
โอ้โห
ภายในจะมีวัตถุดิบมหามงคล9อย่างไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่ไรเบอรี่หมายถึงความมีอายุยืนยาวเต้าหู้เหลืองหมายถึงความสุข
เออ จ้า
เม็ดแปะก๊วยหมายถึงความร่ำรวยเห็ดหอมพูดถึงเรื่องความสมหวังหัวแห้วหมายถึงความสามัคคีผักสีเขียวหมายถึงความกลมเกลียวในครอบครัวแครอทสีแดงหมายถึงความมีโชคลาภคือทุกอย่างจะมีความหมายหมดเลยนะฮะก้าวมา
เออ
ค่ะ
ผัดรวมกันทุกอย่างจะมีความหมายดีหมดเลยวัตถุดิบทั้งหมดน้ำหนักกว่า500กิโลกรัมโดยใช้เส้นหมี่แต่งเป็นเลข70เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ70
อ๋อนี่
ปี
ค่ะ
โดยเมนูเจกระทะยักษ์ทั้งสองกระทะสามารถแบ่งปันให้คนที่มาร่วมงานได้กินกันถึง 2,000 จาน
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
อันนี้ที่โคราชนะครับ
ตอนแรกยัง
อิ่มกันทั้งอำเภอ
คลุกกันไม่เข้าตอนนี้คลุกเข้ากันแล้วน่ากินน่ากิน
โอ้ยอันนี้ดูน่ากินอ่ะ
เนาะ
ดูแม่ครัวสิ ขมักเขม้นมากเพราะตะหลิวใหญ่มาก
อันนี้ ทำกับข้าวหรือออกกำลังกายก็ไม่รู้
ได้ทั้งสองอย่างเลย
กล้ามแขนขึ้น
ได้3 อย่างได้บุญ
ได้บุญด้วย
อัน
ด้วย
ใช่ใช่
นี้เป็นการทำอยู่ที่บริเวณลานพระอาทิตย์นะครับหน้าห้างเดอะมอลล์โคราชนะครับ
ค่ะ
น่ากินอ่ะปุ้ยอ่ะดูดิ
ค่ะ หิวจัง
เดี๋ยวปุ้ยผัดมาให้กินป้า
เนาะ
เออ
กิน
แล้ว
เอา
ได้ไหมอ่ะ
เวลาเราไปกิน
มีโคราชนี่มันดัง
แล้วเวลา
ใช
นะ
เรากินด้วยกันเย่อะๆนี่มันอร่อยเนาะ
อร่อยต้องแย่งกันกิน
มีโคราชต้องกินคู่กับส้มตำ
โอ้ย
ใช่
ฮะ
แต่นี่เป็นเจนะครับทานได้ต้อง 2,000 คนเนี่ย
ค่ะ
ไปดู เรื่องอื่นๆกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตะกี้ไปดูสยามไปดูหมี่กระทะอันนี้มาดูรถบรรทุก
อุ้ย
ค่ะ
ค่ะ
รถบรรทุกเขาบอกว่าวิ่งงานเสร็จแล้วไม่ได้ค่าจ้างแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ยังไงล่ะเนี่ย
เจ้าของบริษัทค้างค่าจ้างมาตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนสิงหาไม่ไหวแล้วค่ะเป็นล้านนะคะก็เลยต้องมาแจ้งความเรียกร้องความเสียหายนะคะจากบริษัทนิลทันจำกัดที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นหลังจากที่บ่ายเบี่ยงและเพิกเฉยต่อการจ่ายเงินค่าจ้างขนส่งมาตั้งแต่เดือนเมษายนครั้งนี้นะคะกลุ่มพี่ๆรถบรรทุกเนี่ยเขาก็เอาใบส่งของและเอกสารการจ้างงานจากบริษัทนิลทันจำกัดซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่มีการทำสัญญาก่อสร้างซ่อมแซมถนนทางหลวงของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทหลายสายแล้วก็มีผู้ประกอบการในภาคอีสานนะคะไม่น้อยกว่า10บริษัทที่รับจ้างขนหินขนทรายขนยางมาต่อยให้กับบริษัทนี้
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าระยะหลังค่ะตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมาบริษัทเริ่มไม่จ่ายค่าจ้างโดยไม่มีเหตุผลและไม่มีการติดต่อใดๆเกิดขึ้นนะคะ รวมเบ็ดเสร็จค่าจ้างที่ยังไม่ได้รับ12ล้านกว่าบาท คนที่โดนเบี้ยวสูงสุดเนี่ย2,350,000 บาทต่ำสุดก็อยู่ที่รายละ1ล้านบาทนะคะซึ่งของพี่คนที่เล่าเนี่ยพี่ชลวิทย์บอกว่าโดนไป1.1
โอ้โห
ล้านบริษัทก็ไม่ติดต่อมาค่ะเจ้าของบริษัทผู้จัดการพอโทรไปหาก็ตัดสายทิ้งหรือบางทีก็ติดต่อไม่ได้พอไปพบสำนักงานใหญ่ก็บอกว่าไม่สามารถพบผู้บริหารได้พอถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็บอก
ค่ะ
บ่ายเบียงนู่นนี่ไปเรื่อยๆครั้งนี้ก็เลยต้องออกมา
ค่ะ
ร้องกับตำรวจละค่ะว่าเป็นการฉ้อโกงหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับล่าสุดทางด้านของสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเรียกสอบปากคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วล่ะเดี๋ยวจะมีการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
บริษัทนินทานเนี่ยอยู่ที่ถนนแก่นตูมประชาราษฎร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะโทรยังไงติดต่อยังไงอะไรก็ไม่ได้
ไปหาถึงที่ก็ไม่ได้พบ
ก็ไม่ โอ้ตายเดือดร้อนกันหมดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาละปุ้ยจะพาไปที่
ยโสธรค่ะที่ยโสธรมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นภายในวัดค่ะป้าแล้วผู้ที่ก่อเหตุการณ์ความรุนแรงก็เป็นพระ
เอา
ลูกวัดด้วยนะคะพระลูกวัดผู้ก่อเหตุเนี่ย ก็คือพระบุญมีหอมภูงาอายุ56ปีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าๆค่ะที่วัดป่าธรรมนิมิตรบ้านคำแดงตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคือมีการรายงานไปบอกว่าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ใช้มีดไล่แทงกันด้วยคือพระบุญมีหอมภูงาท่านนี้นะคะ ได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าตอนเช้าเนี่ยจะไปปิดประตูวัดแต่เช้าชาวบ้านเขาก็จะเข้ามาในวัดไม่ได้เอาอาหารเอาอะไรเข้ามาก็ไม่ได้ให้ไปเปิดประตูวัดซะนะคะก็มีปากเสียงกันจนกระทั่งพระบุญมีพระลูกวัดคนนี้เนี่ยทนไม่ไหวลุกขึ้นเตะบาตรที่กำลังนั่งฉันข้าวอยู่จนกระจายต่อหน้าญาติโยมจำนวนมากที่มาทำบุญในตอนเช้า
เอา ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยพระบุญมีก็ไปคว้าเอามีดพกปลายแหลมไล่แทงเจ้าอาวาสรอบศาลาหลายรอบต่อหน้าชาวบ้านชาวช่องด้วยนะคะสุดท้ายคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นไวยาวัจกรวัดนะคะแล้วก็เป็นคนขับรถให้กับเจ้าอาวาสเนี่ย นายประจวบที่มาชัยเข้ามาห้ามปรามสุดท้ายโดนพระบุญมีท่านนี้เนี่ยแทงเข้าไปที่ท้อง1แผลต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะคะรอพอพระบุญมีสงบสติอารมณ์ได้เนี่ยก็จับมาสอบปากคำนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกทีว่าผู้เสียหายเนี่ยจะแจ้งความเอาผิดหรือเปล่า
อืม ค่ะไปกันที่กระบี่ต่อเลยค่ะเค้ก
มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับเขาแชร์กันในโลกโซเชียลถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่ระบุว่าเกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่นะครับเป็นคลิปของชายกลุ่มหนึ่งเข้าไปรุมทำร้ายชายคนหนึ่งนะครับก่อนนี่เดี๋ยวดูนะฮะ
อ้าว ไปทำเขาทำไมอ่ะ
ดูจากคลิปก่อนนะครับ
อ้าว
เอ้ย คนเห็นเหตุการณ์เยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบางคนก็เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ด้วยนะครับแต่ไม่ได้เข้าไปห้ามปรามต่อมานักข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทราบว่าคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นพนักงานของบริษัทที่สัมปทานรถลิมูซีนกับกลุ่มรถแท็กซี่มิเตอร์ซึ่งคุณเกียรติภูมินะครับซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
หนึ่งในเจ้าของของบริษัท Wealthy Unending บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพนักงานของบริษัทสองคนเป็นผู้ชายยืนอยู่ที่ประตูสนามบินจากนั้นมีกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งประมาณสัก10คนได้ซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่มิเตอร์เดินเข้ามาคอยเรียกแขก
อืม อ๋อ
ซึ่งพนักงานสองคนที่ยืนคุมอยู่ก็บอกว่าก็เดินไปถ่าย
ค่ะ
เออเออ
รูปเพราะว่าเรามีข้อตกลงกันไว้แล้วว่าให้แท็กซี่มิเตอร์เนี่ยรอรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะลานด้านนอกเนื่อง่จากห้างของตนเนี่ยได้รับสัมปทานรถมาก็เลยทำให้กลุ่มแท็กซี่ไม่พอใจว่ามาไล่พวกฉันทำไมฉันไปเรียกแขกอยู่แล้วก็เลยเข้ามารุมทำร้ายนะครับรวมถึงยังมีพนักงานผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องอีกคนถูกตีด้วยกำลังรอดูอาการบาดเจ็บเป็นขนาดไหนนะครับ
ใช
ค่ะ
เออ
ซึ่งปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ไม่มีใครเข้ามาแก้ไขปัญหาคอยควบคุมตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่วางไว้นะครับ
คือมันคือเข้าใจเลยนะว่ามาแย่งกันทำมาหากินแล้วเป็นแบบนี้แต่ว่า
อืม
แท็กซี่มิเตอร์ก็ย่ามใจไปในพื้นที่ที่เขาไม่ได้อนุญาตตัวเองอ่ะ
เข้า ไปในพื้นที่ที่เขาได้รับสัมปทานมานะครับ
ใช่
ค่ะ
แล้วทางบริษัทที่ได้รับสัมปทานมาก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลัก
เออ
ค่ะ
ฐานทางกลุ่มแท็กซี่มิเตอร์ก็เลยไม่พอใจก็เลยเข้ามารุมทำร้ายแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อหน้าบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ถูก มันเสียชื่อ
อืม
มันเสียชื่อเสียงประเทศเราหมดอ่ะนะคะ
ฝรั่งอะ What happened? What happened?
โอ้
I don't know ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
คน
ค่ะ
แปลด้วยอ๋อแปลด้วย
ไทยตีกันเอง คนไทยมาตีกันเองฉันมาท่องเที่ยวทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้
แต่อย่างนี้นะถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราไม่รู้เราออกมาปั๊บเราก็จะเจอลิมูซีนก่อนเราก็จะใช้บริการเป็นอันดับแรกแต่ถ้าใครรู้ก็จะเดินไปไกลหน่อย
เออ
ไปขึ้นแท็กซี่มิเตอร์
แล้วก็ไปใช้บริการแท็กซี่มิเตอร์เห็นไหมล่ะ
อืม ก็จะมีให้เลือกมีให้เลือกถ้าอยากจะขึ้นลีมู
ก็ถูก
ค่ะ
ซีนอ่ะก็เนี่ยใกล้ๆใกล้ๆถ้าแบบว่าโอ้ยลีมูซีนแพงใช่ไหมอยากจะเรียกแท็กซี่อ่ะก็เดินออกมาหน่อยนึง
แล้วสนามบินกระบี่นี่ก็นะ มันไม่เคยเรียบร้อยเลยเนาะ
เดี๋ยวเรื่องของน้ำมีปัญหาเดี๋ยวฝาชักโครกไม่มีเดี๋ยวสายชำระหาย
อะไรอย่างเงี้ย
แปลกๆ
ยุ่งอ่ะยุ่งอ่ะ
สายชำระหายด้วยเหรออืม
ที่กระบี่เนี่ยยุ่งบ่อย
เขาเปลี่ยนหอดอะไรอย่างนี้แล้วหายไปนานเกิน
อ๋อ
ค่ะเอาไหนๆก็พูดถึงสนามบินไปดู
ค่ะ
พนักงานคนหนึ่งทำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ก่อนที่เขาจะมาทำงานที่เนี่ยเป็นคนร้ายฆ่าคนตาย
อืม
ค่ะ
แล้วในที่สุดตำรวจก็สืบสืบสืบจนกระทั่งรู้ว่ามาทำงานเป็นคนขนกระเป๋านะคะก็ไปจับตัวนายวิทยวัฒน์เอมอินค่ะอายุ 22 ปีเป็นพนักงานขนกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารในสนามบินสุวรรณภูมิในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครองเป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 56 นะคะตอนนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นอะวัยคะนองขับรถแล้วก็เขม่นกันและในที่สุดก็เอาปืนปากกาไปยิงใส่ ฝ่ายตรงข้ามจนเสียชีวิต
อืม
และหลังจากนั้นก็เนี่ยมาทำงานหลายปีอยู่นะ
ใช
ค่ะ
ในที่สุดก็จับตัวได้ค่ะ
่
3 ปีผ่านไป
ตอนนู้นบอกว่า ยิงไปเพราะว่าเป็นการป้องกันตัวเองเพราะว่าอีกฝ่ายจะใช้มีดดาบเข้ามาทำร้ายแต่ว่า เออจะใช้คำนี้อ้างก็ไม่ได้เนอะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะทำร้ายเราแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปยิงให้เขาตายอ่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการขอพื้นที่ทางเท้าคืนให้กลายเป็นทางเดินจริงๆส่วนใหญ่ชื่นชมนะคะแล้วก็บอกว่าให้คุณพ่อค้าแม่ขายเนี่ยพอเหอะทำมานานแล้วขอคืนเถอะนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าจำได้ก็คือขายของตรงทางเท้าสยามเยอะๆเนี่ยก็ตั้งแต่หลังจากเหตุการณ์ที่มีการเผา
ใช่ใช่
ห้างในย่านนั้นแล้วก็เขาพ่อค้าแม่ค้าไม่มีที่ขายขยับมาขายข้างนอกกันจนมันยาวมาถึงตอนนี้ไง
นี่ไงนะคะ
ค่ะ
อ้าวไปดู วัยรุ่นหน่อยนะคะคลิปอันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่3ตุลาคมที่ผ่านมานะคะแถวแถวบายพาสชลบุรีคุณผู้ชมดูแล้วก็
ค่ะ
ไม่รู้จะให้ความเห็นยังไงอ่ะ
อืม
Facebook นี้มาจากคุณปิยพงศ์นะคะก็บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแล้วก็ ไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็โยน ไม่ได้ขว้าง
ว่าง
อืม
ปาก้อนหินใส่เข้าไปที่รถเบนซ์
ใช่ คือตำรวจก็ตรวจสอบนะว่าวัยรุ่น3คนเนี่ยค่ะที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา2คนหลังไม่สวมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะคะ ว่าเขาเป็นแก๊งปาหินเหมือนที่เคยปรากฏหรือไม่แต่ตำรวจเนี่ยพอมีการตรวจสอบเรื่องของพฤติกรรมการปาหินแล้วไม่น่าจะใช่แก๊งปาหินปกติแก๊งปาหินเขาจะซ่อนตัวอยู่ริมทางเลยแต่อันนี้เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะว่าขับรถไล่ตามกันมาแล้วโดนรถคันหลังเนี่ยรถเบนซ์คันนี้เนี่ยอาจจะมีการบีบแตร
นั่นน่ะสิ ค่ะ
พอบีบแตรใส่3คนนี้ปุ๊บเขาไม่พอใจก็เลยหลบเข้าข้างทางคว้าก้อนหินมาได้แล้วก็ปาเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ที่โดนบีบแตรใส่ก็ได้นะคะแล้วทีนี้รถคันหลังเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจับวัยรุ่น3คนนี้เอาไว้ได้
อ๋อ ค่ะ
ภาพนี้ส่งไปถึงตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตามล่าตัววัยรุ่นทั้ง3คนมารับทราบข้อกล่าวหาต่อด้วย
เฮ้ยอย่างนี้มันอันธพาลอ่ะและอันตรายมากนะคะนี่ไงนี่ไงเห็นไหมคว้าง
อืม อ่ะ
ค่ะ
ปักเข้าไปเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวตำรวจจะตามจับมานะครับไม่ว่าจะเป็นใน
ค่ะ
แต่ว่าเห็นทะเบียนนะ
เรื่องของการปาหิน
เห็นทะเบียนนะ
เห็นทะเบียน
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีดำแดง
ค่ะ
ขอไข่จอจานนอหนู816หนองคายและหน้าตานี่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 
ครับ
นี่เห็นหน้า
นี่
ชัดเจน
ด้วย
ชัดเจนนะ
นะครับ
ผิดหลายข้อ
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วยนะ
ก็ไม่ใส่
ซ้อน
ครับ
ค่ะ
สามอีก
ค่ะ
เอาหลายๆข้อหาเลย
ครับอีก
กลาง
หนึ่งเหตุการณ์นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเหมือนกันเขาบอกว่าใหญ่ครับถนนนะครับเป็นผู้ที่โพสต์คลิปคนใช้งาน Facebook ชื่อว่าคุณโน้ตธีรวัฒน์ระบุว่าบอกว่าบ่าย
ค่ะ
3ที่ผ่านมาดูกันเอาเองครับกับชายในเครื่องแบบแชร์กันเยอะๆนะครับก็เป็นภาพนะครับขณะที่รถเก๋งสีทองคันหนึ่งขณะที่จะเปลี่ยนเลนปาดหน้ารถอย่างกระทันหันก่อนจะหยุดรถกลางสี่แยกและหยุดที่กลางสะพานโดยตอนนั้นเองนะครับเดี๋ยวดูนะ
เอ้าเอ้าเอ้า
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เอ้ายังไงนี่ ก็ขับมาดีๆ ขับไปเรื่อยๆก่อนนะฮะยังไม่ถึงช่วงเวลาที่มีปัญหาสรุปว่าไงอยู่ๆก็จอด
ใช่ครับ จอดหยุดกลางสะพานแล้วตอนนั้นชายในรถที่สวมเครื่องแบบข้าราชการลงจากรถทำท่าเหมือนจะหาเรื่อง
แล้วก็
อืม
ก่อนจะกลับขึ้นรถแล้วก็ขับออกต่อไป
แต่คือเริ่มจากที่มาขับปาดหน้าเขา
อ๋อ
ปาดหน้าเราไม่พอใจอ๋อนี่ไงคันนี้รถเก๋งสีทองอยู่คันข้างหน้านี้นะคะ
เออ
ไปเลยไม่ต้องรอ
ไม่พอใจ ลักษณะนั้นนะคะ จอดจริงอุ้ย
จอดเลยไม่ใช่รถติดไม่ได้มีสัญญาณไฟ
เฮ้ย อยู่ๆก็จอดอ่ะจอดละ จอดละแล้ว
เดี๋ยวจะมีคนลงจากรถมาฮะ
มอเตอร์ไซค์ยังงงเลยว่าเฮ้ยจอดทำไม
จอดทำไมเคลื่อนรถก็คิดว่าจะไปแล้ว
เออ
ไม่ไปให้เอาหยุดอีก
อ้าวลงมาแล้วลงมาแล้ว
รถพี่ไม่ได้เสียใช่ไหมคะ
มีอะไรเปล่าครับ ไม่คนตัดหน้าผมนี่
อ้าวลง
อ่า
อ๋อ
อยู่ในเครื่องแบบด้วยเห็นทะเบียนรถชัดเจนนะคะ
เออต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างไรหนอ
เดี๋ยวลงมามองหน้า
เดี๋ยวเคลียร์ที่กล้องติดรถก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เออยังไงเนี่ย
แต่ไม่มีต้นสายปลายเหตุบอกว่าใคร
ก็นั่นไง
ก็บอกแค่ว่าคันนี้ขับมาปาดหน้าแล้วอยู่ๆก็มาจอดนะคะ
ค่ะ
เออแล้วก็ไป
ไปก็งงๆดี
หรือพี่เขาอยากจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
รู้จัก
ลงมาก็ไม่ได้พูดขออะไรเลยนะ
รู้จัก แล้วทำไมคันนี้ก็ขับตามเขาอยู่นั่นแหละ
ไปทางเดียว
ก็แซงไปสิ
ไม่แซง หรือว่ากลัวโดนปาดซ้ำหรือยังไง
ก็ไม่รู้อ้าว
ไปดูกัน
ใครพอทราบรายละเอียดก็ไปเขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมให้เราหน่อยนะคะเผื่อมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนาะ
ค่ะ
อืม
อ้าวไปดูกันเรื่องอื่น
ค่ะ
ค่ะ
ๆมีปัญหาหนึ่งในกรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่น้ำมันระบายไปไหนไม่ค่อยทันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าขยะมันค้างท่ออยู่
ใช
ครับ
่
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ มีคนที่เขาไม่ดูดายคือได้ภาพนี้มาจาก Twitter ของพี่คนหนึ่งนะคะเขาบอกว่ามีพี่ซาเล้งคนหนึ่งไปเจอขยะมันอุดตันแกก็ลงไปขับซาเล้งมาแกก็ควักขยะขึ้นมา
ค่ะ มือเปล่าๆเนี่ยแหละมือเปล่าๆเนี่ยแหละนะคะเอาลงไปในพื้นที่ที่น้ำมันท่วมที่มันเป็นลักษณะของท่อระบายน้ำเนี่ยแหละ
ใช่ปุ้ย นั่นเนี่ยเห็นไหม
ส้มๆมุมจอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ควักเอาขยะออกมาคือคนทิ้งอ่ะมันมีเยอะกว่าคนเก็บ
คนนั้นล่ะค่ะ
แล้วพี่คนนี้เขาก็ไม่ดูดายนะคะก็กลมๆเงยๆเก็บขยะที่มันอุดตันอยู่แบบไม่กลัวเละเลยเสียดายไม่ได้เห็นหน้าพี่เขาชัดๆนะ
แล้วบังเอิญอันนี้พี่เขาบังเอิญถ่ายได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเห็นภาพประทับใจก็เลยรีบแชะเอาไว้อย่างนี้นะคะขอชื่นชมคนดีทุกคนเลยค่ะอะไรที่แบบทำให้บ้านเมืองได้ก็
อ๋อ ค่ะ
ขอให้พี่เจริญนะคะ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องขยะที่ไปอุดตันท่อระบายน้ำนะครับมีอีกท่านหนึ่งคุณสรรเสริญเรืองฤทธิ์วิศวกรไฟฟ้านะครับศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเขาได้ไปทวิตข้อความผ่านทาง Twitter ส่วนตัวเป็นภาพของขยะลอยเต็มน้ำพร้อมกับข้อความบอกว่าขยะในมือท่านทิ้งลงถังเถอะนะครับอย่าจับมาใส่คลองถ้าจับปรับคนทิ้งได้
โอ้โห
โอ้
จริงๆคงมีงบประมาณมาปรับปรุงพัฒนาบ้านเราได้วันละไม่น้อยเลยนะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
ว้าย
เยอะไหมฮะ
ตายแล้วก็ไม่สงสัยหรอกค่ะว่าทำไมมันถึงท่วม
น่ากลัวกว่าผักตบ
ก็นี่ไงขวด
ขนาดนี้
นี่
พลาสติกฟูกที่นอนหมอนมุ้งสารพัดเอะอะอะไรก็โยนลงคลองโยนลงท่อ
ค่ะ
มันไม่ใช่นะ
อันนี้ยังไม่พอนะคะเขาก็เอากทมเขาก็เอาไอ้รถตักเนี่ยไปโกยขยะเก็บขยะขึ้นมาแต่ว่าไอ้พวกเครื่องสูบน้ำที่ไปตั้งเอาไว้ตามแต่ละที่มีมือดีมือไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้มาขโมยแบตเตอรี่เครื่องสูบน้ำไปจ้ะ
เอา
อ้าว
มีหน้าล่ะ
ซ้ำสองซ้ำซ้อนไปอีก
เขายิ่งต้องการให้เอาเครื่องสูบน้ำมาระบายน้ำก็
ค่ะ
ค่ะ
มาขโมยแบตเตอรี่เครื่องสูบน้ำอีก
ครับ
ค่ะ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะเนี่ยบ้านเราไม่ค่อยมีจิตสำนึกสาธารณะ อะไรที่มันเป็นของส่วนกลางเนี่ยจะเอาไปเป็นของส่วนตัว
บางคนชอบคิดบอกว่าโอ๊ยแค่ตั๋วรถเมล์ใบเดียวทิ้งไปไม่เดือดร้อนหรอกแต่ว่าถ้าเกิดคิดสภาพ1
ไม่ได้
ล้านคนทิ้งตั๋วรถเมล์1 ล้านใบมันก็กลายเป็นขยะกองโตแบบนี้ได้นะ
และอย่างเลยพวกที่ชอบอะไรเหน็บอะพับอะไรแล้วเหน็บไปตามที่ต่างๆ
อ๋อ
อันนี้ฉันไม่ไหวจริงๆนะไม่เข้าใจ
ตามรูเสาไฟฟ้า
มันทำมาได้ยังไง
นึกภาพตามออก
รูเสาไฟฟ้า
นึกออก
เลย
ใช่
ใช่ไหม
บางทีรูเสาไฟฟ้าก็เอาขวดเนี่ยที่มันปากมันพอดีก็เสียบ
ไปเสียบ
มันเป็น
อะไรอ่ะ
ไม่น่ารัก
อะไร
นี่
เลย
เอาขอปิดท้ายกับคลิปนี้ค่ะ รีมิกซ์เพลง P เรียกว่าอะไร
PPAP
Pineapple Pen
Pen Pineapple Apple Pen
Apple Pen เดี๋ยวอันนี้นี่นะคะ เราจะไปโพสต์ไว้ใน Facebook เขามีรีมิกเวอร์ชั่นใหม่
ยังไง
ใช่
เอามาประกอบผสมกับเป็นดนตรีไทยเวอร์ชั่นใหม่เลยไปติดตามได้ใน
อ่า
Facebook ข่าวค้นรับอรุณนะคะ
โอ้โห
ช่วงสายๆ
แม่มีความลับตลอด
เนี่ยต้องไปดูในนั้น
เอาละค่ะ ในแฟนเพจ Facebook ของเรามีกิจกรรมเยอะนะคะเข้าไปกดไลค์เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ตามกิจกรรมต่างๆ ที่เราเอามาฝาก วันนี้มีทั้งหนังสือ มีทั้งแจกมิโก
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งคลิปเด็ด ๆ นะคะ เดี๋ยวพักกันก่อนแล้วช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อกับพวกเรานะคะข่าวค้นรับอรุณ
ค่ะ
พบศพหนุ่มปราจีนบุรีออกหาปลาในสระน้ำหลังบ้านด้วยการช็อตไฟฟ้า เกิดพลาดกระแสไฟตีกลับเข้าหาตัวถูกไฟดูดตายคาอุปกรณ์ พี่พบร่างน้องชายนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นดิน มือและเท้ามีอาการบวม เผยผู้ตายมาขอยากินบอกปวดแผลจากการถูกแมงมุมกัดเมื่อหลายวันก่อน ขณะที่แพทย์ขอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ผู้ใหญ่บ้านร้องปัญหาขยะ 400,000 ตันล้นบ่อกำจัดฝนตกหนักน้ำเสียไหลลงพื้นที่ชาวบ้านและสระน้ำธรรมชาติ ร้องเทศบาลเร่งแก้ปัญหา ขณะที่ผู้บริหารเทศบาลระบุไม่ได้นิ่งเฉย ออกแบบศึกษาความเหมาะสมแล้ว